สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 445 นะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 445 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 24 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะท่าน อย่างเช่นวันนี้นะคะท่านรายการที่ 1 รายการที่ 2 รายการที่ 3 รายการที่ 4 นะคะ วันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะท่านวันนี้มาพิจารณากันได้ค่ะ มีหลายรุ่นนะคะท่านมีรุ่นเหนือดวงนะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะคะ เจริญพรล่างค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 5 หมายเลข6นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ คุณท่านจะได้รับเหรียญนะคะท่านพร้อมใบประกาศใส่กรอบนะคะท่านเป็นบานใหญ่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นให้ชมกันนะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะคุณท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ หมายเลข1ของท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญ รุ่นนะคะท่านรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอายุวัฒนมงคล 79 ปีของท่านจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชื่อดีชื่อมงคลเลยนะท่านรุ่นนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บวันนี้มาพิจารณากันได้นะท่านอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะท่านดังนะคะ นี่ค่ะท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิลารายการนี้นะคะ เป็นเนื้อลงยาด้วยนะท่าน หน้ากากทองเนื้อลงยาสีแดงนะคะ คุณท่านได้เหรียญไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมใส่กรอบ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมค่ะท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เหรียญท่านสวยนะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 850 บาทเท่านั้นค่ะ 850 บาทนะคะ รุ่นนี้นะท่านรุ่นยิ่งมีนะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ต้องจองให้ทันนะคะท่าน ดวงใครดวงมันวันนี้เลยนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่มหาศิลานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่าน หน้ากากทองนะท่านทองฝาบาทนะคะ เนื้อลงยาสีแดงสวยๆค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันวันนี้นะคะ ได้เหรียญไม่พอเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยของท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะท่านมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ เลข555ค่ะ เงินทองนะคะท่าน รวยเฮงยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ เป็นเหรียญปี2566ค่ะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่านรุ่นนี้นะคะ หมายเลข1แบ่งปันที่850 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะ หมายเลข2วันนี้นะท่านเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงแก่แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อลงยาสีน้ำเงินค่ะท่าน ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนของท่าน ได้เหรียญไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วน้องท่าน แบ่งปันที่เท่ากันค่ะที่ราคา850 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ขอจบที่850 บาทน้องท่าน เหรียญท่านหายากแล้วนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างค่ะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บวันนี้มาพิจารณากันได้นะคะ พร้อมกล่องเลยของท่าน850 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคุณท่าน หน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่านดวงตาจมูกนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เหรียญนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญเจริญพรล่างหน้ากากทองลงยาสีน้ำเงินนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเมตตามหานิยมค่ะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านเหรียญปี64นะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะท่าน ในอนาคตหากันได้ยากค่ะท่าน นี่ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะท่านอายุวัฒนมงคล78นะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ เหรียญนี้เขาสวยค่ะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่านลงยาสีแดงนะคะ ขอแบ่งปันที่850 บาทเท่านั้นค่ะ850 บาทนะคะ หมายเลข3ของท่าน เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวท่านดูหน้าเหรียญท่านนะคะ คมชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะอยู่ในเลี่ยมนะคะ เก็บเนื้อองค์พระให้สภาพคงอยู่สวยงามนะคะท่าน ในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านองค์นี้นะคะด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นพญาเสือโคร่งนะคะ อายุวัฒนมงคล78ปีของท่านเป็นเหรียญปี65นะคะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะด้านหลังเป็นพญาเสือโคร่งค่ะ แบ่งปันที่850บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะท่านองค์นี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ อายุวัฒนมงคล75ปีนะท่านรุ่นเหนือดวงเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันนะคะองค์นี้เป็นเนื้อ ลงยาน้องท่านสีแดงนะคะแบ่งปันที่850บาทเท่านั้นค่ะท่าน850บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เดี๋ยวท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะรุ่นเหนือดวงค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ คุณท่านดูลายเส้นนะคะ ลายเส้นคมๆเลยนะคะดวงตาจมูกท่านนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่านเหรียญสวยคมชัดเลยนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะ หาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะรุ่นเหนือดวงนะคะ เก็บให้ทันนะคะท่าน ขอแบ่งปันที่850บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะท่าน หมายเลข5นะคะขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันนะคะ หมายเลข5วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะประเภทเป็นเหรียญนิยมค่ะในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะองค์นี้ได้รับรางวัลมาค่ะท่านติดรางวัลที่1นะคะท่านมีตราปั๊มชัดเจนนะคะท่านใดปิดทานจองทานในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรุ่นนี้เป็นเหรียญปี12นะท่านสังเกตนะท่านมีรอยจานนะคะเห็นรอยจานบนเหรียญท่านชัดค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านใดสนใจเหรียญหลวงพ่อคูณรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,300 บาทนะคะท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้บานใหญ่ให้เลยนะคะ ขออนุญาตนะเปิดให้ชมกันนะท่าน เห็นรอยจานท่านชัดเลยนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธาหลวงพ่อคูณไม่ควรพลาดค่ะท่านเหรียญนี้นะคะเหรียญปี12นะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านดูรอยจานบนเหรียญนะคะลายเส้นคมๆค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลค่ะท่านรอยจานบนเหรียญท่านชัดนะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะท่าน นี่ค่ะ เป็นเหรียญปี 12นะคะ วัดแจ้งนอกค่ะ นครราชสีมาน้องท่านรอยจานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อคูณลูกศิษย์ลูกหานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลค่ะ คุณท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ หมายเลขนี้นะคะ แบ่งปันที่ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,300 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เดี๋ยวให้คุณท่านชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นกรอบไม้แบบนี้เลยน้องท่านสามารถตั้งโต๊ะโชว์ได้เลยนะคะ หมายเลข 5 วันนี้น้องท่านหลวงพ่อคูณนะคะ ได้รับเหรียญนะคะ พร้อมใบประกาศไปเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แบ่งปันที่ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ หมายเลข 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาน้องท่าน เป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 ของท่าน เหรียญนี้นะคะ ก็เห็นรอยจานท่านสวยมากๆเลยน้องท่านมีรอยจานท่านชัดเจนนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลค่ะ ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ ได้รับรางวัลติดรางวัลมาด้วยนะคะ คุณท่านจะได้รับใบประกาศพร้อมเหรียญเลยน้องท่านใบประกาศใส่กรอบไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน รายการนี้แบ่งปันที่ 1,300 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะ อย่างท่านเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะท่านรอยจานท่านชัดค่ะ หน้าเหรียญนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลนะคะ เนื้อท่านเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดให้กับคุณท่านชมกันชัดๆเลยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนคนแรกพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างบารมีปี 19นะท่าน รอยจานนะคะ ด้านหลังเห็นชัดค่ะ ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่านเหรียญนี้นะคะท่านใดที่อยากเก็บศึกษาน้องท่านไม่ควรพลาดค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่ 1,300 บาทเท่านั้นค่ะท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะท่านเป็นเหรียญยี่ก่อหงนะคะหรือเหรียญแปดเหลี่ยมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นโชคเหนือเมฆค่ะองค์นี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่านศิรามหาเฮงนะคะ เหรียญยี่ก่อหงค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะเหรียญนี้นะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญยี่กอหงเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะได้เหรียญไม่พอต้องท่านเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะขอให้โชคดีนะคะหน้าเหรียญท่านสวยคมชัดของท่าน เหรียญนี้นะคะแปดเหลี่ยมมาพร้อมเลี่ยมค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่าน ได้เหรียญไม่พอน้องท่านองค์นี้เลี่ยมกรอบทองให้สวยๆเลยนะคะท่านใดได้ไปนะคะบูชาได้เลยนะท่านขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะท่านรวยเงินโกติล้านนะคะหมายเลขนะคะ115ค่ะ รุ่นรวยพันล้านนะท่านถวายซื้อที่ดินนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้ท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ท่านใดนะคะสนใจน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นเหรียญปี นะคะท่านองค์นี้นะคะ หลังหนุมานนะท่านหลังหนุมานนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อหน่ายนะคะวัดบ้านแจ้งอยุธยานะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองของท่านของหลวงพ่อหน่ายนะคะ เหรียญท่านสวยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อนายรายการนี้700บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11วันนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะองค์นี้เป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะท่าน ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะท่านดูสภาพกล่องนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บบนหิ้งนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน หน้ากล่องท่านเขียนไว้นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะขออนุญาตเปิดกล่องให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะท่านเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบอีกทีค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเลี่ยมกรอบแล้วท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะเม็ดแตงหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ600บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะท่าน พร้อมกล่องพระบ้านพระเก่าเก็บเลยนะคะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่าน นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมกรอบอีกทีนะคะ บูชาได้สวยๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ด้านหลังค่ะคุณท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ600บาทพร้อมส่งค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะคะจังหวัดนครปฐมนะคะ เหรียญนี้ก็สวยนะท่านท่านใดนะคะที่กำลังตามหาเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะคะท่าน เหรียญท่านสวยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสค่ะขอแบ่งปันที่550บาทนะคะ550บาทเท่านั้นเลยน้องท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้นะท่านเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นสุขใจตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่าน หลวงพ่อหลิวนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะได้เหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้นะท่านเป็นพระขุนแผนบ้านกลางค่ะ รายการนี้เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะคะ เป็นพระเนื้อชินนะท่านอยู่ในเลี่ยมอีกทีนะคะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะขุนแผนบ้านกลางค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบหน้านะท่านเปิดโชว์องค์เนื้อพระให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวงค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่550บาทนะคะท่าน550บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบหน้าค่ะ550บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้น้องท่านเป็นพระลีลานะคะเนื้อชินค่ะอยู่ในเลี่ยมกรอบอีกทีนะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่าน เนื้อชินนะคะเป็นพระกุดั้งเดิมค่ะขอแบ่งปันที่550บาทนะคะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางนะคะท่าน องค์นี้นะคะพร้อมกล่องเลยนะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อเกษมรายการนี้ขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะท่าน เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะพร้อมกล่องเลยนะท่านเป็นเหรียญเปลือยนะคะแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางเช่นกันนะคะเป็นเหรียญปี18ค่ะท่าน สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ เหรียญนี้ขอแบ่งปันนะคะที่550บาทเท่านั้นเลยนะคะ550บาทค่ะเหรียญปี18หลวงพ่อเกษมเขมโกนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะถ่ายจากกล้องสดกันค่ะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะหาที่ไหนไม่ได้แล้วน้องท่านไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้มาพร้อมกล่องเลยนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บของท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะองค์นี้เป็นเนื้อว่านค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่าน ได้องค์พระไม่พอองค์นี้เลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะบูชาได้เลยนะท่าน เป็นพระเนื้อว่านนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งนะคะ600 บาทนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์สวยๆแบบนี้ค่ะ600 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่าน เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้ค่ะเป็นเนื้ออัลปาก้ามาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะ ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทน้องท่านเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้ออัลปาก้าค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะบูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่าน650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่านเป็นรุ่นชนะมารนะคะ พ่อคูณรุ่นชนะมารนะคะเป็นเหรียญนั่งพานของท่าน นี่ค่ะชนะมารนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเนื้ออัลปาก้าของท่าน เนื้อท่านสวยมากๆเลยนะคะ พ่อคูณนั่งพานค่ะ องค์นี้ได้เหรียญไม่พอน้องท่านเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะของท่านวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านหลังนะของท่านแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรของท่านปี18นะคะอายุท่านอายุท่าน94ปีนะท่าน นี่ค่ะเหรียญท่านสวยนะคะเนื้อทองแดงของท่าน ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อโค้ด119นะท่านหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 24 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อผงนะคะท่านองค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดที่กำลังหาพระสมเด็จสวยๆสักองค์ไว้บูชานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่านมาพิจารณาองค์นี้กันได้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน พระสมเด็จองค์นี้นะคะ 600 บาทค่ะ ด้านหลังองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะท่านไม่แตกไม่บินหักนะคะ เลี่ยมให้เลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำนะท่านพร้อมห่วงให้ค่ะ แบ่งปันนะคะที่ 600 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 ค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนเป็นคนแรก พร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่าน แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่าย ๆ เลยนะคะ หนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนของท่านจำ EP จำหมายเลขกันให้ด้วยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ